สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง จัดให้แล้วนะครับโพไซดอน300นะครับ สีเงินแดงอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีแล้วครับล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับที่ทางร้านได้มาทางบริษัทเขาก็หมดแล้ว นี่ครับใครมองหารอกตกปลาบึกนะครับงบไม่แรงงบ 4,000 กลางๆนี่ก็โพไซดอนนี่ตอบโจทย์เลยนะครับ ความจริงเขาออกแบบมาให้เป็นรอก jigging ครับแต่ว่าคนไทยก็ส่วนมากมาตกปลาบึกบึงสำราญบึงเสนาเงี้ยครับเน้นตกปลาบึกขนาดใหญ่ปลาสวาย แต่ก็เอาไป jig ได้นะครับเป็นรอกทะเลครับเอาไปตกทะเลได้ นี่ครับดูความสวยหน่อย มีหน่วงนะครับทำไมตัวนี้ถึงได้รับความนิยมว่าเขามีหน่วงให้ มือใหม่ก็ตีได้ครับตีสบายๆ นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้นี่ครับ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับระบบเป็นแบบคานโยกเหมือนเดิม ตามสไตล์รอก jigging นะครับ เบรกแน่น มีทั้งซ้ายทั้งขวา โอเคเดี๋ยวจัดที่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะอ่านรายละเอียดให้ฟังนิดนึงนะครับคร่าวๆตัวนี้นะครับ body เป็นอลูมิเนียมเฟรมเดี่ยวนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ อัดได้เต็มที่เลยมีแรงเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยครับไม่ต้องกลัว พลังเบรกอยู่ที่30กิโลนะครับ ผ้าเบรกเป็น HT100 นะครับแบบ dual คือเบรกสองข้างด้านนี้กับด้านนี้ครับเป็นเบรกแบบประกบ แข็งแรงเบรกเนียนมากไม่ต้องกลัวครับแน่น ใช้คันโยกในการควบคุมนะครับ ดันขึ้นก็เบรกแน่น ดันถอยหลังก็เป็น free spool นะครับดันสุด คลิกเสียงอยู่ด้านข้าง ขนาดก็กำลังพอดีมือครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก นี่เสียง ค่อนข้างดังเลยนะครับสำหรับโพไซดอน 300R โอเค มันเป็นรอกตีง่ายครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นตกปลาบึกนะอยากจะเขวี้ยงสะดวกสะดวกนะครับเขวี้ยงง่ายๆก็แนะนำตัวนี้ครับ หรือว่าใครที่จะเอาไปลงงาน jigging งานทะเลงานหน้าดินเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าครอบคลุมการใช้งานอยู่แล้ว โอเคมาต่อกันนิดนึง มาต่อกันที่เรื่องลูกปืนนะครับ9+2 ตลับ ลูกปืน11ลูกนะครับสแตนเลสกันน้ำเค็ม พร้อมลุยเกมใหญ่อยู่แล้วนะครับระบบเป็นลูกปืน one way นะครับ เป็นลูกปืน one way ไม่มีช่วงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับเฟืองจะได้ไม่เสีย ก็ใส่เต็มที่ครับเล่นไปเลยเต็มที่นะครับตัวนี้ เบอร์300นะครับจุสาย PE นะ 0.30 ได้อยู่450เมตร ก็ใช้ดูหน้าตัดเอานะครับเพราะว่าสาย PE แต่ละยี่ห้อเนี่ยหน้าตัดมันไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราใส่สาย N ส่วนมากลูกค้าก็จะใส่ N ครับ ตั้งแต่30ขึ้นไปเลย30 40 50 60ก็มีคนใส่นะครับตัวนี้ ก็เล่นเต็มที่ไม่ต้องกลัวครับ โอเค ฝากไว้อีกหนึ่งตัวกับรอกตกปลาบึก ราคากลางๆ มีหน่วงนะครับ ตีง่าย ใครที่มองหา รอกราคาประหยัดนะครับ ไม่สูงเกินไป เน้นใช้งาน ครอบคลุมก็ตัวนี้เลย ตอบโจทย์เลยนะครับ เหลือสีเดียวนะครับ แล้วก็หมดนี่แล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ ราคาอยู่ 4,690 บาทเท่านั้นนะ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ โอเค รายละเอียดสินค้าวิธีการสั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ วิธีการสั่งซื้อก็ไม่มีอะไรมากครับ สมมุติว่าถ้าเราชอบรอกตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook หรือ Line เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็แค่คลิกเข้าไปที่ลิงก์อันนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปลิงก์ของ YouTube หรือว่าก๊อปรูปมานะครับ แล้วก็มาถาม หรือว่าจำชื่อมาก็ได้ครับ แล้วก็มาพิมพ์ถามว่ายังมีอยู่ไหมนะ เพราะว่าสินค้าโปรโมชั่นส่วนมากมันจะหมดเร็วนะครับ โอเค ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ สวัสดีครับ